ว้าว ดูตุ๊กตาหักๆนี่สิ คนหนึ่งขาหาย คนสองตาหายไปข้าง คนสามเหลือแค่ครึ่งตัว คนสี่ต้องทำผมใหม่ด่วน ส่วนตุ๊กตา LOL เด็กนี้ไม่มีแขน อย่าเพิ่งทิ้งพวกเขาไป ลาลิลูรู้วิธีซ่อมตุ๊กตาพวกนี้ ลองทำปีกของบิลลี่เอลิชดูไหมล่ะ ใช้น้ำยาล้างเล็บเอาเครื่องสำอางออก เอาผมตุ๊กตาออกเช่นกัน ใช้ที่หนีบถอนเอาผมเส้นเล็กๆออก พันรอบศีรษะด้วยพลาสติกแรป ใช้ทิชชู่เปียกที่แห้งแล้วและกาวเอลเมอร์เยอะๆ ใช้ดินเบาสีเขียวคลุมทั้งหัว ทำรอยตัดบนหูและปั้นทรงผม ทำมวยผมสองข้าง ใช้แถบบางทำจากดินปั้นทำเป็นหน้าม้าและเส้นผม ทุกคนรู้ว่าบิลลี่ย้อมแค่ตรงรากผมเป็นสีเขียว ระบายมวยผมและปลายผมเป็นสีดำ เป็นสีที่เท่จังเลย ทีนี้มาทำใบหน้าของตุ๊กตากัน ใช้สีอะคริลิกสีขาวร่างดวงตา ไฮไลท์ในตาสีเทาและดวงตาสีดำ ขีดอายไลเนอร์บนขอบตา ดูดีมากเลย ทำคิ้วและระบายสีขนคิ้ว ได้เวลาแต่งหน้าแล้ว ทาอายแชโดว์ระบายสี matte ก่อนและตามด้วย shimmer สีเงิน ทาปากด้วยสีทาเล็บสีใส เติมจุดขาว นิตยสารแฟชั่นทั้งหลายกำลังพูดให้แซดเรื่องลุคใหม่ของบิลลี่ ได้เวลาทำวิกอันที่สองแล้ว หมวกป้องกันพร้อมแล้ว ติดผมต่อลงไป คลุมทั้งศีรษะด้วยเส้นผม ดูเหมือนต้องมีการแต่งสักหน่อยนะ ทำให้ผมเรียบด้วยเครื่องหนีบผม ได้เวลาย้อมผมแล้ว ย้อมรากผมด้วย marker สีเขียว และส่วนที่เหลือด้วย marker สีดำ ดูเหมือนผมจริงเลย ขอบใจนะ ฉันชอบมากเลย ไปก่อนนะ ต้องเตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตน่ะ คุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ขอเสียงต้อนรับบิลลี่เอลิช ดาวน้องใหม่พร้อมฉายแสงแล้ว คอนเสิร์ตสุดยอดมากเลย ตุ๊กตา LOL เด็กอย่าเศร้าเรื่องแขนไปนะ เราจะทำให้เธอเป็นผีเสื้อเอง คลุมตัวตุ๊กตาด้วยดินเบาสีเขียว 1 2 3 4 เราต้องการแค่นี้แหละ ตัดผ้าใยสังเคราะห์ ติดมันเข้ากับตัวและเหลือหางเอาไว้ เรายังต้องการที่ล้างท่อและเวทมนต์ ดูสิ ตอนนี้เรามีขาแวววาวสี่ขาแล้ว เธอชอบมายากลของเราไหม เอาปีกออกจากแม่เหล็กผีเสื้อ มีบางคนต้องใช้มันวันนี้ ตกแต่งมันด้วยพลอยปลอม ปีกผีเสื้อพร้อมแล้ว บิดสายเครื่องเพชรให้มันแข็งแรงขึ้น ติดพู่กลมสีเหลืองตรงปลาย หนวดพวกนี้ดูเจ๋งดี ทากาวเอลเมอร์บนขาและโปรยกากเพชรสีชมพูไปทั่ว ผีเสื้อตัวน้อยเอาละอองแฟรี่มากับขาเล็กๆของเธอด้วย ตกแต่งใบหน้าด้วยดวงดาวน้อยๆ LOL ตัวน้อยชอบเป็นผีเสื้อมากจนเธอบินไปในสวนทันที ดอกไม้พวกนี้กลิ่นหอมมากเลย และมีละอองเกสรข้างในเต็มไปหมด ดอกตูมทั้งหลายพากันบานเมื่อผีเสื้อวิเศษตนนี้บินมา จะมีอะไรดีกว่าการบินไปที่ที่สวยงามกันล่ะ ฉันเอาแต่ลืมตลอดว่าเอาขาไปไว้ที่ไหน อย่ากังวลเลย มาเลฟิเซนต์รู้วิธีซ่อมมัน ก่อนอื่นเลย เราต้องทำความสะอาดตัวตุ๊กตาก่อน ต้องทำอะไรบางอย่างกับผมแล้ว มาหวีมันและใช้ที่หนีบผมกัน ดีขึ้นเยอะเลย เอาก้อนดินแข็งตัวได้อีก2ก้อนมาทำเป็นรองเท้า1คู่ ทำเป็นรูปรองเท้าและหนังหัวรองเท้า ใช้ไม้สำลีเอาดินปั้นเกินออกและปล่อยทิ้งไว้1วันให้แห้ง ตอนนี้คุณก็สามารถระบายรองเท้าบูทด้วยสีอะคริลิกสีดำได้แล้ว ระบายเชือกรองเท้า ทีนี้เราก็มีขาที่ perfect พันกระดาษเช็ดมือรอบๆผมและติดด้วยกิ๊บดำ ทำโครงลวดบนศีรษะตุ๊กตา เติมเขาสองข้าง และทำส่วนที่เหลือจากดินเบา พวกเราทำได้ดีเลย กดดินเบาออกมา2ก้อน ทำเป็นบรา ปั้นด้วยเครื่องมือสร้างแบบจำลอง เอาแถบดินสีดำมาทำเป็นเข็มขัด ใช้สีดำมาทำลวดลายแบบนี้ กระดาษย่นเป็นไอเดียที่ดีเลย เพราะเราจะใช้มันทำเป็นกระโปรงขนนก และมันก็พร้อมแล้ว ระบายหมวกของมาเลฟิเซนต์ด้วยสีอะคริลิก ได้เวลาสำหรับปีกของเธอแล้ว วาดและตัด2ชิ้นออกจากกระดาษโฟมสีดำ พับกระดาษย่นและทำขนนกออกมา3ไซส์ที่แตกต่างกัน ติดมันเข้าด้วยกันทีละอัน เป็นปีกที่สุดยอดจริงๆ ได้เวลาแต่งหน้าแล้ว ใช้สีขาวพาสเทลมาทาหน้า ไฮไลท์โหนกแก้มและดวงตาด้วยเฉดสีที่เข้มขึ้น วาดคิ้ว ตุ๊กตานี่เหมือนมาเลฟิเซนต์ตัวจริงเลย ผู้พิทักษ์หนองน้ำเดินไปรอบๆป่าเวทมนต์ เธอเป็นคนใจดีต่อธรรมชาติและธรรมชาติก็ใจดีต่อเธอ บางครั้งมาเลฟิเซนต์ก็จะสร้างหมอกด้วยเวทมนต์หรือปกคลุมก้อนหินด้วยมอส สาวๆก็แค่อยากเล่นสนุกเอง วันนี้เป็นวันวิเศษ ตุ๊กตาแบรดแปลงร่างเป็นดอกไม้ได้ด้วย เอาผมที่เหลือออก ดอกไม้สวยจังเลย ฉันอยากกลายเป็นดอกโบตันจัง ได้เลย แยกเอากลีบออก เธอว่ายในกลีบพวกนี้ได้เลย และดมกลิ่นที่น่าอัศจรรย์พวกนี้ ติดกาวกลีบพวกนี้เข้ากับศีรษะตุ๊กตา แล้ววางไม้ไปรอบๆหน้า เราจะต้องใช้ใบไม้พวกนี้ทำรองเท้าและชุดเดรส ดอกโบตันของเราจะได้มีก้านสีเขียวสวยๆ ใช้ริบบิ้นแวววาวทำเป็นเข็มขัดและกำไล เอาพลอยปลอมแวววาวใส่ตรงกลาง เย้ ฤดูใบไม้ผลิแล้ว ฉันบานเหมือนดอกไม้แสนสวยเลย ตุ๊กตานี้แปลงร่างเป็นนางไม้ ลูกสาวของต้นไม้ ล้างตัวเธอด้วยไม้สำลี มาสร้างความมหัศจรรย์กันเถอะ คุณต้องการแค่สายลวดและฝาพลาสติกเท่านั้น ลนสว่านและทำรูสี่รูขนาดเท่ากัน ดึงลวดผ่านรูแต่ละรู ปล่อยที่เหลือไว้นอกรู พันลวดรอบๆเอว ดึงปลายลวดลงทำเป็นฐานที่มั่นคง ทีนี้ลวดก็ดูเหมือนรากต้นไม้แล้ว ดินเบาสีน้ำตาลและเหลืองดูเข้ากันดีเลย เริ่มจากสีเหลืองก่อน ปั้นเป็นรูปขา จากนั้นก็น่องขา ทีนี้มาทำแถบบางๆหลายๆแถบจากดินเบาสีน้ำตาลกัน คลุมทั้งตัวด้วยมัน และวางรากลงไปผ่านไหล่ ใช้ marker สีดำไฮไลท์รากจะได้ดูเหมือนจริงขึ้น เหมือนชุดคลุมลายต้นไม้เลย ไม่ลองสวมดูล่ะ บางทีลุคนี้อาจจะเป็นที่นิยมในโลกแฟชั่น fairy ก็ได้นะ มาทำผมเธอกัน เอาผมเข้าไปในมวย พันสายลวดรอบศีรษะ ปล่อยผมลง แสกตรงกลางและติดมันด้วยกิ๊บดำ เติมกิ่งไม้เพิ่มลงไปบนลวด พันผมรอบๆและมัดตรงปลาย ฉันทนรอให้กิ่งไม้งอกใบไม้และดอกไม้ไม่ไหวแล้ว ทากาวเอลเมอร์ทับตรงปลายผม และติดมันเข้ากับลวด ใช้คีมตัดลวดตัดส่วนที่เกินมาออก ผมของเธอกลายเป็นกิ่งไม้สีชมพู ฤดูใบไม้ผลิแล้ว นางไม้ควรจะมีใบไม้งอกแล้วตอนนี้ กระดาษโฟมบวกกรรไกรเท่ากับใบไม้หลากหลายใบ มาทำดอกไม้สีแดงด้วย ตัดแถบคลื่นออกมาและสี่เหลี่ยมหลายชิ้น ทำให้มุมมน ม้วนแถบและติดกลีบเข้ากับมัน ต้องการอะไรอีกนะ มาทำชุดใบไม้จากดินเบากัน ตุ๊กตาของเราใกล้เสร็จแล้ว ในที่สุดได้เวลาตกแต่งแล้ว ติดใบไม้เข้ากับกิ่งไม้และเติมดอกไม้แสนสวยไป เธอดูเหมือนนางไม้ของป่าจริงๆเลย รู้สึกดีจังที่ได้คืนสู่ธรรมชาติ ทุกอย่างมีชีวิตชีวาอีกครั้งในฤดูใบไม้ผลิหลังตื่นจากฤดูหนาว กิ่งไม้ของนางไม้เองก็ตื่นและมอบดอกไม้แสนสวยให้เธอ สนุกกับไอเดียของเราไหม กดไลค์วิดีโอ ติดตามลาลิลู และกด noti เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา